ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าถ้าเราวาร์ปไปในโลกอีกสัก100 ปีข้างหน้า โลกที่เส้นแบ่งทางชีววิทยาที่เราคุ้นเคยกันดีมันอาจจะไม่มีอยู่แล้ว แล้วถ้ามีคำถามหนึ่งลอยขึ้นมาว่า ถ้าผู้ชายตั้งท้องได้ล่ะ วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันเล่นๆนะคะ แต่จะมาเจาะลึกจากข้อมูลที่เราได้มาที่เล่าถึงโลกอนาคตที่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ผู้ชายมีมดลูก แล้วก็ให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่ความตื่นเต้นทางวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยนะ คือเราจะมาดูกันตั้งแต่ว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีเบื้องหลังมันเป็นยังไง แล้วก็จะไปตามติดชีวิตของผู้ชายคนแรกที่อาสาเข้าร่วมการทดลองนี้ ไปจนถึง แรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ ที่มันเปลี่ยนโฉมหน้าสังคม แล้วก็คำว่าครอบครัวไปเลยครับ
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูแล้วมันต้องแบบซับซ้อนกว่าแค่การผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะธรรมดาธรรมดาแน่นอนเลย
ซับซ้อนกว่าเยอะเลยครับ คือทุกอย่างมันเริ่มจากโครงการวิจัยขนาดใหญ่มาก ๆ ที่ชื่อว่า Genesis 9
Genesis 9
ครับ เป้าหมายของโครงการนี้ชัดเจนมาก คือแก้ 2 ปัญหาใหญ่ที่โลกตอนนั้นกำลังเจออยู่ 1. คือประชากรโลกลดลงแบบฮวบฮาบเลย และ 2. คือภาวะมีบุตรยากที่พุ่งสูงขึ้นมาก จากทั้งมลพิษ ความเครียดอะไรพวกนี้ครับ
อืม ชื่อโครงการยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ Genesis 9 แล้วเขาไปเอามดลูกมาจากไหนมาใส่ให้ผู้ชายเหรอคะ คือไปเอามาจากผู้หญิงที่บริจาคเหรอคะ หรือยังไง
ตรงนี้แหละครับที่พีคมาก คือเขาไม่ได้ไปเอามดลูกผู้หญิงมาใส่ แต่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลยครับ
สร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ สร้างขึ้นมาใหม่สดๆสำหรับผู้ชายคนนั้นโดยเฉพาะเลย โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า iPSC
iPSC เหมือนจะเคยได้ยินชื่อนี้ในวงการแพทย์อยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ Induced Pluripotent Stem Cells พูดง่ายๆเลยก็คือการเอาเซลล์ผิวหนังของเจ้าตัวเองเนี่ยแหละครับ มาผ่านกระบวนการทางชีววิศวกรรม เพื่อย้อนวัยมันกลับไปเป็นสเต็มเซลล์
อ๋อ
ซึ่งสเต็มเซลล์ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดที่จะพัฒนาไปเป็นอวัยวะอะไรก็ได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็จะเพาะเลี้ยงเซลล์พวกนี้ให้มันโตขึ้นมาเป็นมดลูกที่สมบูรณ์ครับ
สุดยอด หมายความว่ามันสร้างมาจากเซลล์ของเจ้าตัวเองเลย ร่างกายก็เลยไม่ปฏิเสธ เหมือนเป็นอวัยวะของเขาเองมาตั้งแต่เกิดเลยสิคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ในเอกสารระบุว่ามดลูกสังเคราะห์เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเลยให้เข้ากับสรีระของผู้ชาย คือมีการสร้างระบบหลอดเลือดใหม่ที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อเชื่อมเข้ากับเส้นเลือดใหญ่ในช่องท้อง เหมือนกับการติดตั้งระบบประปาใหม่ทั้งระบบเลยครับ
โห ละเอียดมาก แต่ที่ยังสงสัยอยู่นะคะ คือเรื่องฮอร์โมนนะคะ ร่างกายผู้ชายที่เต็มไปด้วยเทสโทสเตอโรน มันจะรับเอสโตรเจนเข้าไปเพื่อตั้งครรภ์ได้ยังไง โดยที่แบบรวนไปทั้งระบบเลยคะ
อันนั้นแหละครับคือความท้าทายที่สุดเลย ในเอกสารอธิบายว่าทีมแพทย์ไม่ได้แค่เติมเอสโตรเจนเข้าไปดื้อๆนะครับ แต่พวกเขาใช้ AI คำนวณ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าโปรไฟล์ฮอร์โมนสังเคราะห์
โปรไฟล์ฮอร์โมนสังเคราะห์
ใช่ครับ คือสร้างขึ้นมาเฉพาะบุคคลเลย มันคือการปรับจูนอย่างละเอียดมากๆ เพื่อเลียนแบบสภาวะการตั้งครรภ์ แต่ก็ยังรักษาสมดุลของเทสโทสเตอโรนไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหมือนการปรับจูนเครื่องยนต์ซุปเปอร์คาร์เลยครับ ละเอียดอ่อนมาก
พอเห็นภาพเลยค่ะว่าเบื้องหลังมันซับซ้อนขนาดไหน แต่เทคโนโลยีก็เป็นแค่เครื่องมือนะคะ เรื่องราวที่แท้จริงมันอยู่ที่คนที่ใช้งานมัน ในบันทึกเล่าถึงผู้ชายคนแรก เขาคือใครเหรอคะ
เขาชื่ออาคินทาเรครับ เป็นวิศวกรหุ่นยนต์อายุ 29 ปี ภาพลักษณ์ของเขาที่บันทึกไว้คือเป็นคนเงียบๆ ชอบอยู่กับแผงวงจรมากกว่าผู้คนซะอีก แต่เขากลับเป็นคนแรกเลยนะครับ ที่อาสาเข้าร่วมโครงการนี้
น่าแปลกใจนะคะ คนที่ดูเก็บตัวกลับเลือกทำอะไรที่ต้องเป็นที่สนใจของคนทั้งโลกขนาดนี้ อะไรคือแรงจูงใจของเขาล่ะคะ เขาอยากดังเหรอ
ตรงกันข้ามเลยครับ เหตุผลของเขาลึกซึ้งกว่านั้นมาก เขาบอกกับทีมวิจัยว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง แต่เขาถูกขับเคลื่อนด้วยความสงสัยในฐานะนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง คือเขาสงสัยว่าโลกจะเป็นอย่างไร เมื่อการให้กำเนิดไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเพศอีกต่อไป มันเป็นคำถามเชิงปรัชญาสำหรับเขาเลยครับ
เข้าใจเลย คือเขามองว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองครั้งประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่คนอยากมีลูก แล้วร่างกายกับจิตใจของเขาเปลี่ยนไปแค่ไหนคะ หลังจากการปลูกถ่ายสำเร็จ
ในบันทึกนี้บรรยายไว้ละเอียดมากเลยครับ ช่วงแรกๆเนี่ยอาคินต้องเจอกับความรู้สึกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยในชีวิต เขาบอกว่าตัวเองอ่อนไหวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ไม่ใช่แบบอารมณ์แปรปรวนนะครับ มันเหมือนกับว่าเซ็นเซอร์รับความรู้สึกของเขาถูกปรับให้ละเอียดขึ้น เขารู้สึกสงบอย่างประหลาด เหมือนร่างกายกำลังทำงานในโหมดใหม่ ที่มันเงียบและลึกซึ้งกว่าเดิมครับ
เหมือนอัปเดตระบบปฏิบัติการของร่างกายเลยนะคะ แล้วช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึง คือการฝังตัวอ่อน
จากเซลล์ของอาคินเองกับเดเรน คู่รักของเขาที่เป็นนักเขียนสำหรับพวกเขาสองคน การมีลูกด้วยกันทางสายเลือด มันเคยเป็นแค่แบบความฝันลมๆแล้งๆ แต่ Genesis 9 ทำให้ฝันนั้นกลายเป็นจริงขึ้นมา
แล้วร่างกายของอาคินตอบสนองยังไงบ้างคะ มันเหมือนกับการตั้งครรภ์จริง ๆ เลยไหม
เหมือนจนน่าทึ่งเลยครับ ไม่นานหลังจากฝังตัวอ่อน มดลูกสังเคราะห์ก็เริ่มผลิตฮอร์โมน
HCG ใช่ไหมคะ ตัวที่ใช้วัดตอนตรวจครรภ์
ใช่เลยครับ ตัวเดียวกันเลย แล้วผลที่ตามมาก็คือ
อาการแพ้ท้อง
ถูกต้องครับ อาการแพ้ท้องตอนเช้าเลย
โอ้โห ได้สัมผัสประสบการณ์แบบครบสูตรเลยสินะคะ ไม่ใช่แค่ส่วนดี
ครบเลยครับ ทั้งคลื่นไส้ อ่อนเพลีย แต่ในบันทึกของเดเรนเล่าว่า ทุกครั้งที่อาคินรู้สึกไม่สบายนะ เขาก็จะลูบท้องตัวเองแล้วก็ยิ้มออกมา มันเป็นความรู้สึกทรมานที่เต็มไปด้วยความตื้นตันใจ เป็นภาพของครอบครัวที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจริง
โห เรื่องราวส่วนตัวของเขามันอบอุ่นมากๆเลยนะคะ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเงียบๆในบ้านของเขา มันต้องสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลกับโลกภายนอกแน่ๆเลย พอข่าวนี้หลุดออกไปสู่สาธารณะ ปฏิกิริยาของผู้คนเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห เหมือนระเบิดลงเลยครับ มีทั้งคนที่ตื่นเต้นยินดีบอกว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ แต่ก็มีการต่อต้านที่รุนแรงมากจากกลุ่มที่มองว่านี่คือการฝืนกฎธรรมชาติ เป็นการเล่นบทบาทพระเจ้าอะไรทำนองนั้นครับ
การถกเถียงในโลกออนไลน์คงจะดุเดือดน่าดูเลยสิคะ
ดุเดือดมากครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจในเอกสารคือการวิเคราะห์หัวข้อที่คนเถียงกันรุนแรงที่สุด มันกลับไม่ใช่เรื่องศาสนาหรือธรรมชาตินะครับ แต่เป็นประเด็นเรื่องความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจ
อ้าวเหรอคะ ไม่ใช่เรื่องศีลธรรม แต่เป็นเรื่องชนชั้นเหรอ
ใช่ครับ คือกลุ่มต่อต้านตะคู่กันว่าเทคโนโลยีนี้จะกลายเป็นของเล่นของอภิมหาเศรษฐีเท่านั้น มันจะทำให้เกิดช่องว่างทางสังคมรูปแบบใหม่ ที่คนรวยสามารถออกแบบครอบครัวได้สมบูรณ์แบบ ในขณะที่คนจนก็ยังต้องเจอกับภาวะมีบุตรยากเหมือนเดิม มันกลายเป็นประเด็นเรื่องสิทธิพิเศษไปเลยครับ
โห มุมนี้ลึกซึ้งมากเลยนะคะ คือมันสะท้อนความกลัวเรื่องความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่แล้วในสังคม แล้วในแง่ของผลกระทบทางจิตใจล่ะคะ มีการศึกษาอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
มีครับ และผลที่ได้ก็น่าประหลาดใจมาก สิ่งที่นักจิตวิทยาค้นพบในช่วงแรกก็คือ อัตราภาวะซึมเศร้าหลังคลอดในผู้ชายที่ตั้งครรภ์เนี่ย กลับต่ำกว่าในผู้หญิงอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
จริงเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
งานวิจัยชี้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแรงกดดันทางสังคมที่คาดหวังให้แม่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน แรงกดดันนั้นมันไม่มีอยู่จริงสำหรับพ่อที่ตั้งครรภ์นะครับ
อ๋อ
การที่ไม่มีต้นแบบหรือความคาดหวังเดิมๆมาคอยกดดันทำให้พวกเขารับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่า มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องการดูแลสุขภาพจิตหลังคลอดไปเลย
สุดยอดเลยค่ะแต่ท่ามกลางความวุ่นวาย การถกเถียงและการวิจัยทั้งหมดนี้ ชีวิตของอาคินก็ยังต้องเดินต่อไป มีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรเกิดขึ้นกับเขาอีกไหมคะ
มีครับ และมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย ในเดือนที่ 5 ของการตั้งครรภ์คืนหนึ่งขณะที่เขานั่งทำงานเงียบๆ เขาก็รู้สึกถึงมันเป็นครั้งแรก การดิ้นของลูกในท้องครับ
โอ้โห
เขาบรรยายความรู้สึกนั้นไว้ในบันทึกส่วนตัวของเขาว่า มันไม่ใช่การเตะแรงๆ แต่เหมือนมีปลาตัวเล็กๆ มาตอดเบาๆจากข้างใน เป็นเสียงกระซิบที่บอกว่า หนูอยู่ตรงนี้นะพ่อ วินาทีนั้นเองครับที่เปลี่ยนทุกอย่างสำหรับเขา
จากผู้เข้าร่วมการทดลอง เขากลายเป็นพ่อเต็มตัวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ความผูกพันนั้นมันเกิดขึ้นจริง และทรงพลังกว่าเทคโนโลยี หรือเหตุผลใด ๆ ทั้งสิ้น เสียงวิจารณ์จากโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ มันกลายเป็นแค่ แบบเสียงรบกวนที่ไม่มีความหมายอีกต่อไป เขาเริ่มเล่านิทานให้ลูกฟังก่อนนอนทุกคืน มันกลายเป็นโลกเล็ก ๆ ที่มีแค่เขากับลูก
พอฟังแบบนี้แล้วการเดินทางของเขามันก็ไม่ได้ราบรื่นเลยนะคะ ต้องรับมือทั้งการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง แล้วก็แรงกดดันจากสังคม แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเจอกับบททดสอบสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือการคลอด
ถูกต้องครับ และนี่คือเขตแดนใหม่ทางการแพทย์ที่ไม่มีตำราเล่มไหนเคยเขียนไว้มาก่อนเลย ความเสี่ยงมันสูงมาก ทีมแพทย์ต้องเฝ้าระวังระบบหลอดเลือดที่สร้างขึ้นใหม่ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะถ้ามีอะไรผิดพลาดมันคือหายนะเลยครับ
แล้วการคลอดล่ะคะ ร่างกายผู้ชายไม่มีช่องคลอดนี่นา
นั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่ การคลอดต้องทำโดยการผ่าตัดเท่านั้น และมันซับซ้อนกว่าการผ่าคลอดทั่วไปหลายเท่าตัว เพราะต้องผ่านชั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องที่หนากว่า แล้วก็ต้องระวังไม่ให้กระทบกับอวัยวะภายในที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่ร่วมกับมดลูกขนาดใหญ่ แถมทีมแพทย์ยังต้องประเมินอย่างละเอียดด้วยว่า กระดูกเชิงกรานของอาคินจะรับน้ำหนักไหวไหม คือเหมือนกับว่าหมอต้องเขียนตำราไปผ่าตัดไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
แค่ฟังก็เครียดแทนแล้ว ตัวอาคินเองคงจะกลัวน่าดูเลย
เขากลัวมากครับ ในบันทึกเล่าว่า คืนก่อนผ่าตัดเขาแทบนอนไม่หลับเลย แต่เดเรนจับมือเขาไว้ แล้วก็พูดประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าเราเริ่มการเดินทางนี้ด้วยกันนะ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปรับลูกคนแรกของโลก ในแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนคำพูดนั้นทำให้อาคินสงบลงได้ครับ
มันคือการย้ำเตือนว่าเขาไม่ได้แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะ แล้ววันนั้นก็มาถึง
ใช่ครับ บรรยากาศในห้องผ่าตัดถูกบรรยายไว้ว่าเงียบกริบ แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ทีมแพทย์หลายสิบชีวิต แสงไฟสว่างจ้าเหมือนกำลังฉายสปอตไลท์ไปที่หน้าประวัติศาสตร์ใหม่เลย
แล้ววินาทีนั้น
และในวินาทีที่ศัลยแพทย์ค่อยๆ ประคองร่างของทารกออกมาจากท้องของอาคิน ความเงียบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงร้องไห้จ้าของเด็กแรกเกิด เดเรนที่ยืนอยู่ข้างๆ ปล่อยโฮออกมาทันทีเลยครับ มันคือเสียงของชีวิตใหม่ที่เกิดจากความเป็นไปไม่ได้
อาคินเขาพูดอะไรเป็นคำแรกกับลูกของเขาคะ
เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือครับ แต่ชัดเจนมาก ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ ลูกของพวกเรา เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ลูกคนหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยใหม่จริง ๆ ครับ ยุคที่ความเป็นมนุษย์มันไปไกลเกินกว่าข้อจำกัดทางชีววิทยาแล้ว
เสียงร้องไห้ครั้งนั้นเปลี่ยนโลกจริง ๆ นะคะ แล้วหลายสิบปีหลังจากวันนั้นล่ะคะ โลกที่เด็กคนนี้เติบโตขึ้นมา มันมีหน้าตาเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงนั้นมันยั่งยืนแค่ไหน
จากข้อมูลที่เรามีมันยั่งยืนและกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไปเลยครับ การตั้งครรภ์ในเพศชายไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอีกต่อไป แต่กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับครอบครัว
หมายความว่ามีโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ เกิดขึ้นมารองรับเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ เกิดธุรกิจแล้วก็บริการใหม่ๆ ขึ้นมาเต็มไปหมด อย่างเช่น โรงเรียนสอนการดูแลครรภ์สำหรับคุณพ่อโดยเฉพาะ แบรนด์เสื้อผ้าคุณท้องสำหรับผู้ชายดีไซน์เท่ๆ หรือแม้แต่ห้องตรวจครรภ์ในโรงพยาบาลที่ออกแบบมาเพื่อรองรับครอบครัวที่มีพ่อสองคนโดยเฉพาะเลยครับ
เพราะฉะนั้นภาพของผู้ชายท้องโตเดินเลือกซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตก็กลายเป็นภาพที่ปกติธรรมดามากๆเลยสิคะ
ปกติเหมือนเห็นคนขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเลยครับ มันกลมกลืนไปกับชีวิตประจำวันไปแล้ว และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดในเอกสารชุดนี้เลยครับ การให้กำเนิดได้เปลี่ยนสถานะจากหน้าที่ของเพศหญิง ไปสู่การเป็นประสบการณ์ร่วมกันของมนุษย์ มันได้ทลายกำแพงทางชีววิทยาที่แบ่งแยกบทบาทเรามานับพันปีลงอย่างสิ้นเชิงเลย
จากแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ สู่การเดินทางส่วนตัวที่ลึกซึ้ง และจบลงที่การเปลี่ยนโครงสร้างสังคมไปทั้งหมด เรื่องราวของอคินทาเร แสดงให้เห็นเลยนะคะว่า เทคโนโลยีมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ว่าเราทำอะไรได้บ้าง แต่มันเปลี่ยนนิยามของคำว่ามนุษย์ไปเลย
ใช่ครับ เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากคำขานง่ายๆของอคินที่ว่า ถ้าผู้ชายมีมดลูก โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ซึ่งสิ่งที่เราคุยกันมาก็คือคำตอบในมุมหนึ่งที่สวยงามนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทิ้งคำถามใหม่ที่ใหญ่กว่าเอาไว้ให้เราคิดต่อ
คำถามอะไรเหรอคะ
การแก้ปัญหาหนึ่งมันมักจะสร้างปัญหาใหม่ๆ ที่เราไม่คาดคิดขึ้นมาเสมอครับ ในโลกที่การให้กำเนิดกลายเป็นทางเลือกสำหรับทุกคน มันอาจจะสร้างความขัดแย้งทางสังคมในรูปแบบใหม่ๆ หรือโครงสร้างอำนาจแบบไหนที่อาจจะก่อตัวขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวที่เราได้มายังไม่ได้พูดถึง นี่คือคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราในโลกแห่งความเป็นจริงได้คบคิดกันต่อ ว่าทุกความก้าวหน้ามันมีราคาอะไรที่เราต้องจ่ายเสมอครับ